อะทู สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว สบายดียามค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อสอนหวกมาแล้วก็ น้าสาวใส่ให้แล้วเรียบร้อยถาตึงมาแกง
สบายดีพี่น้อง
ได้หลายอย่างนะพี่น้อง ได้
แมงกะนูนไข่
แม่ขนุนแม่ไข่แม่ป้าเยื่องให้
ได้เท่าพอ
ได้เท่าได้เฮ็ดเพาะได้อัน
ไข่ดิ
ได้เท่าได้เฮ็ดเพาะ ได้ลูกหวกโอ้ยสามสิกินอาหารบ้านเฮาพี่น้อง
บ่ได้แต่เฮ็ดปวก
บ่ได้เทศปวกได้จ้ะบ่ได้ไปหา เฮ้อ ลอยสิไปเอาเท่าบ่ไปย่างจ้ะ น้าสาวสิเอาเท่าให้พี่น้องแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ลาบดอกเท่านะ สิเอามือให้อันป้าหลาลาบให้กิน เมื่อนี้เฮาก็สิแกงแต่หวกกินเฮ็ดเพาะเฮาก็สิเก็บไว้กินมื้อใหม่ กับแมงขนูน เฮ็ดอีสางอันนั้นน่ะแมงพี่ เปลือกเมือกเอ่อแกงคูนเจ้ามีอยู่บ่ ก็เดี๋ยวว่ามีแต่ขอมือให้แม่ตั้งแน่ ดูพี่น้องนี่นะ ตัดใหม่แล้วอีกได้ สิเอาเมื่อนะพี่น้อง เพิ่นสิแก่เมื่อมื้ออื่น เอาเมื่อบ่ได้แล้วแล้วแต่คนนี่ก็ยังพอแห้งแล้วโหลดซาเล้งนะมันสิบ่ไป มันยังสิไปเอาไม้ใส่
น้ำมันเอามาไล่ น้ำมัน
กินอยู่คูปีเท่าน้องเพิ่น เท่าทับสไตแอป น้ำขุ่นอ้วยรวย สิเอาเมื่ออัน ก็ขางเหล้าออกว่าสั่น ไปซื้อสังกะสีมาใส่ พอได้ใส่เฮือนโหลดมันสิดอกเบิดเลย ตาด มันอยากเน่าว่ามันคือผู้แนวนั้นวะ เออ ปาดเครื่องหมักแตงบ่อันนี้นะ มันเป็นดอกแล้ว ปลูกแต่ได้หนีบ่หรือปลูกอยู่สวนนำ อืม หมักแตงลามเครือใส่ดอก
แม่ลง
เจ้านั้นก็ได้กินอีก
ลงง่าย
ลงบ่ได้
ลงงามปะ
ให้สาวเอาเท่าให้
แม่ร้อยหลังก็ก็ไง ก็
ในพ่อแล้วซะ ความมันหลายพี่น้องโอ้ยผักเกษตรที่ไม่มีแต่ยอดงามๆงัวบ่ลงมากินน้ำเด้ โอ้ยเท่าเอาเท่าหมดแจเดียว แจนี่เฮาบ่ได้เอา
นี่ขนาดมันงอกไม่งงเลย
โอ้ยเท่าหนนะ สีเขียวๆเพิ่นยังว่าเท่า
มันแก่
ไม่ใส่
เดี๋ยวมันน้ำหน่อย
เดี๋ยวร้อยอยากกกน้ำ อืมงามอีหลี ถุงยางหนึ่งกินเบิดบ่ปลาเอ้ยบัดนี้ ไปเมื่อ ค่ำแล้วเผื่อสิเมื่อ ตีข้าวตีน้ำให้ปักคำ ค่ำพุ่นแหละสิได้เฮ็ดกิน
มึงปีนขึ้นไปยังบ่ลอยบ่
มาแล้วแม่แม่สิเมื่อผัดปีนขึ้นไปยังอันนั้น
ตามแล้วนะ
มาแล้วแม่ พี่มาพี่ โอ้ยตายบาดนี้พี่น้อง
ข้าเจ้า
ข้าจ้องผู้บาดนี่เอ้าไปบืนขัดน้องเอ้าตาย เอ้า
ใหญ่กว่าคน โอ้ยเสียเลยนะ
งามแต่เนาะยอดผักเกษตร หมักแตงบ่ทันได้เป็นสองสวนผู้นี้นะ
แม่มาเป็นแหละ
อืม
แก่เลย แม่แก่แน่
จะเอาใส่รถสเล้งเมื่อแต่ว่าบ่ได้เอาเมื่อมื้อนี้ค่ำแล้ว มื้ออื่นให้เพิ่นออกมาเอา ก็ดอกไม้ล่ะ ค่ะพี่น้องพอกันตอนแกงลูกหวกเด้อพี่น้องบ้าน
เข้ามากะกำลังอ่อมพี่น้องเลย
บ้านเฮาพี่น้อง
อ่อมลูกฮวกใส่ผักนางเลอะใส่ผักอีตูนั่นมีเยื่องไผ่คมจัง
ต้มให้ผักนางเลิศกับอันนี้เปื่อยเข้ากันจักหน่อย
ใส่ส้มมะขาม
ใส่ใบมะขามอ่อน
ส้มใบมะขามผัก นางตู
หัวแม่งขนุน
อันนี้กินข้าวบ่หรือกินไข่ไข่ฮะ
เดี๋ยวคือบอกมาล่างหม้อกระทะให้ค่อย
บ่
ไปสิ
กินข้าวหรือกินแต่ไข่
จังไก่
อ้าวข้าวใส่น้ำ
ค่อยสิขัวแม่งขนุนนี่
มอม ฮะ
ห้อง
มาปิดปีซอย
มีฮ้อนไปเลยแล้วกินแล้ว
ลาแล้ว
อยากกินเปิ้น ไม่งั้นจะได้อาบน้ำไหม
อ่ะสบายดีป้าลุงไหม อะทูย่าป้าลุงโอ้ยจะเห็นอย่างแนวนั้น เห็ดดีๆแน่
เอ้ามอมข้าวไปนี่
ไปล้างมือก่อน
อืม
อืม
ไปแล้วก็มา
แม่ก็สร้างนั่นเด้ให้บักอ้ายตักน้ำใส่ซ้ำให้
ได้แต่มันได้ในมือนะมันไปจกเลย
อ้ายก็บอกให้ตักให้ก็บ่ตักเลย
แมงกะนุนก็มีแต่ตัวไข่ๆพี่น้อง
ปิดปีซอยแม่
อ่าสบายดีมั้ย สบายดีมั้ย
สวัสดีน้อง
ก็เลี้ยวเบิ่งกล้องแน่
สบายดีน้อง
สบายดีป้าลุงพูดเลยว่าสบายดีน้องนะ ผู้น้อยก็สบายดีป้าลุง
ไปดีไปลุง
สวัสดีป้าลุง
อืม
กินข้าวน้ำร้อยเด้อ
กินข้าวนำไอรินเด้อ
ป้าลุง
มาพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยตามฤดูกาลปีละเทื่อได้พี่น้อง
อืม
ลูกฮวกนี่ก็ปีละเทื่อ
มีแต่แนวละเถื่อไปเลย
เฮ็ดอันเห็ดปวกก็ปีละเทื่อ
บ่เถื่อแล้วเป็น มันเดือนสิบเอ็ดมันออกอีก
ออกอีกบ่ก็ปีละเทื่อ อ้าวลมทะเลาะเลย ขัวแมงแมงกะนูนก็ปีละเทื่อ
วิม
เพราะ
อืม
น้องงง
มาโต
เพราะน้องงง
ฮะ น้องล่ม
ร้อยร้อยมันมาขวดมาโตแม่
อืม
อืมอืมเห็นว่าเดี๋ยวพวกพังจับหนังเขาโตเห็นบ่
มาพี่น้องมา อาหารบ้านเฮาพี่น้องปีละเทื่อตามฤดูกาล
แซ่บ
กดกล้องก่อน
แกงเห็ดแมงตับเต่า อืม
แกงรุกฮวกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
เอาร้อยร้อยร้อย
ปูตูดไปหาแม่ปู อย่าไปหาแม่
วิน มากินน้ำกันเถอะ
อย่าไป
มึงกินกับหยังกับแกงหวกนะ มึงก็คืออยากร้ายสวยแท้
ห้าม กินข้าวด้วยห้าม สบายดีพี่น้อง
ปลามาตินลอยอยู่พี่น้อง
มามีน้อง
สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
อืม
อืม
เออเบิ่งเบิ่งพอได้เถอะตัวไข่เอาตัวไข่เนาะ
อืม
อืม
อืมอาหารมีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้องมึง
อ้าวตัวไข่
เอาไป
แกงเห็ดปวกก็หากันได้กินครั้งแรกลูกเข้าอันแบ่งให้จังได้กิน
มีแต่จุพี่น้องไหม
อันนี้ก็หากันได้กินครั้งแรกของปี แกงหลูหัวกแล้วก็เห็ดปวกแมงขนุน
เบิ่ง เราใส่ เราใส่สมยังมันคือดัง
ปักติ๋ว
ริ้วบ่
แมงขนุนยังว่าเขาได้กินหลายเถื่อแล้วป้าเอาให้
อืม เฮ็ดตีนนะ เป็นสิบเซน
อืม แมงตับเต่าก็แซ่บยังไข่
อืม บ่ เออ
ก็มันหวาน
อืม อืม
ขนาดดอกน้อยแล้วนี่มันหวาน
อืม
ไปดอกใหญ่ที่ว่า
อืม
ว่าไปขายหินบ่
พอเหอะ ไปนอนอยู่เปปะ เดี๋ยว งาฮะ
เป็นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
อืม
แซ่บ
อืม
มันจะแนวแซ่บๆเลยมันแกล้งกับหัว
หัวเนาะ
ไอ้ผู้วิ่งเอิ้นกับมากินผู้เดียวเฮือนไฟเจ็บแขวพี่น้อง
อืมต้อง มันจะเข้ากันกับผักนางเลิศ
ผมใบมะขามอ่อนมาขอ
อืม
เพิ่นเอาเห็ดปวกมาให้ แกงเห็ดปวกมาให้เฮาก็แบ่งแกงหัวเพิ่นคืน
บางคนกับ บ่ค่อยได้กินได้พี่น้องเลยอัน ลูกฮวก
อืมอืมอืม
บางหม่องมันก็อึด
ขายกับแพง บางคนเขาเจ้าก็บ่กิน
โลละห้าร้อย
อยู่ไส
ลูกฮวก ว่าโหดหายหนึ่ง
อืมสิฮ้อย
บ่ฮอดไอ้สี่ขีด
ไปไม่น้อง
สองร้อย
สองขีดห้าสิบ
ขีดละเก้าห้าบาท อืม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มัน มันน้อง อาบ้านนี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ไปแองคอ
เออ
สบายดีพ่อตู้แม่ตู้
ไปผู้ไปยังผู้ขันยาบายอยู่นะปะ
แล้ว ที่แม่ขนุนจะหยามขึ้นจะไข่แม่กับไข่หิน
โอ้ยน้อง
อะไร
ไม่แล้วคอยมีเฮือให้
น้อง
ร้อยกินเป็นอยู่แกงหัว
บอกกิน
มันเป็นยัง
อยากกินอันนี้
มันไม่แม่นน้องไม่นะ
มากินไก่
อืม
อยากกินกบกินไก่
อยากกินบ่กบ กินบ่
อืม
เฮ้ย
อืม ผม มันผม
ตัวอีร้อยเก็บในไหนนาตัวอีร้อยเก็บกินมึงเด้อ อีร้อยเก็บมาในไหนากินมึง
อืม
แจ๊ะ
แค่บ่
เจ๊
เผ็ด
แม่
เฮ้ย อิหยัง เราเค้นความแต่คน
แม่ก็แม่
จูบเลยเด้กินรส อืม บางคนเขาเจ้าก็สิออมใส่ข้าวเบื่อ แต่เฮาบ่ได้ขัวเขาแต่เฮาบ่ได้ขัวข้าวขัวใส่พี่น้อง
มามามา
อืม
อยากกินอยากกินโบง
อืมอืมอยากกินบง ข้าวขัวข้าวขัวเรื่องอ่ะ บางคนก็บ่มักมันพิษกระเพาะ
คุณแม่
ใส่ข้าวน้ำเจี๊ย ใส่ข้าวน้ำเยอะ ไปอาหารมื้อแซ่บขนาดพี่น้อง
กินง่ายอี ลูกแกงลูกหัวมันบ่มีกระดูก อืม ขาน้องปีนะ มันจะป้อนน้องนะ
อืม
พูนพูนไปดิ้นตัวพูดแล้วนะ
ไม่พอได้
อีร้อยเขาอู่ต้นนั่นลูก
ก็ลอยแล้วบน
เขาคนละอู่
โอ้นั่นนั่นนั่น
นั้น
อืมอืม
นั่น เอ้ยนี่ก็โอ้ย
กินข้าวกันแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ย หยาดกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อยมันออกมันอูมันสิความ เอื้อยกับพ่อเอื้อยน้องกับพ่อน้อง กินข้าวบ่เป็นกิน
ยำ ยำ แม่ป้าก่อนลอยไม่หลุดบนนอนลอย ไม่ก่อนลอยไม่มีบัฟไฟ
ไม่ได้ว่า ทางนาลุงตา มันหลายหนอง บ่ทันได้ไปสอนที่เสือเอาไป แม่งหนาง่ำกับวันนี้แกงร่วมมิตรหน่อย
เจ้าห้องนางงามบ่ เจ้าห้องแม่นางงามบ่ เจ้าห้องก็มี
แมงเหนียว แมงเหนียวก็ต้นยาวๆเห็นไหมตัวจะว่าบ่ง
บงตะกี้
อืม ทุกคนเอิ้นเหนียวอัน
เออมันหก
อืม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 มันหกกระยำ
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย พอๆกันชิมหนาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมด้วยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
ของกินหลายกว่าคนเลย